สบายดีพ่อแม่พี่น้องว่าจะปุดทุกคนเนาะ ก็ยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง สุดาลาวใต้คือเก่าเนาะพี่น้อง มื้อนี้มาตัดอ้อยเนาะพี่น้อง มาตัดอ้อยไปกินอยู่สวนมันเนี่ยเนาะ ใช่แหละคนตัด คนตัดคนตัด ได้ได้เดี๋ยวบ่ <laughs> มันลำยาวดีเนาะ ย่างไปพ่นนมบางอันนี้บ้านบ้านที่ตัดแถวพุ่น
ก็ย่างไป
ฮันแหละ เขามาเอาตำอิดผู้เดียวว่าจะย่างกันทั้งพุ่น สวนอ้อยเนาะพี่น้อง ปลูกทับกันกับ กกกล้วยเนาะ นี่คนไปรถเนาะพี่น้อง เฮ้ย เด้อยู่หันแหละ เดี๋ยวจิคนไปใส่รถไปเนี่ยเนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะถิ่มออกนอกกันนะ ออกนอกหัวกัน โอ้ยาวอีดีตัวนี้ นี่เนาะพี่น้องเดี๋ยวเราจะเก็บขึ้นรถเลยเนาะ เนาะพี่น้องก็ค้นขึ้นเป็นที่เรียบร้อยเนาะพี่น้อง ก็ไหลมักลายเติบเนาะก็เอาไปกินอยู่ สวนมันหมดเลยเนาะพี่น้อง ได้หน่อไม้พร้อมเนาะพี่น้อง ก็โอเคพี่น้องสำหรับคลิปนี้ก็ขอจบคลิปเพียงเท่านี้เด้อฝากพี่น้อง กดติดตามเป็นกำลังใจให้แน่เนาะ เพื่อจะได้เฮ็ดคลิป ต่อไปให้พี่น้องได้เบิ่งได้ชมเนาะ ก็โอเคพี่น้องพอกันคลิปหน้าเด้อ